อิเมโคปนาจัสมันโตติงสานิสกิยาปาจิติยาธรรมมาอุดเดสังอากันเินิพีตะกีวรัติงภิกุนาอุปตัตสงกัตมิเนละสาางปรมังอติเรกขีวรังทาเรตับบังตังอติกามายะโตนิสกิยังปาจิติยังนิพีตะกีวรัติงภิกุนาอุปตัตส밍กัตมิเนเอกระตมปิเจภิคุติกีวเรนาบิปวะเสยยะอนยตราชภิกุสมัติยานิสกิยังปาจิติยัง นิานาีวัตมิงที่กุณาลุภะตักัตเนยทกุณะเนยวะกาลกีวรังอุปเจยะรังขมาเนนะททกุณลุะตั้งเกเฮตับังตั้งเกเฮตวากิปเมวะกระเรตับังนจัตตาภาริปุริมาซาปรมนเตนะทที่กุณฑงกีวรังนิคิปิตับังอุนจตาภาริปุริยาสติยาปัจจายาสัตโตเจอุตริงนิคิเปย์ยัสติยาปิปัจจายาเนสกิยังปาจิติยัง โยปนาภิกขุอัญญาติกายภิกุนิยาปุราณะอีวะรังโทอาเปยาวะราชาเปยาวะอาโกตาเปยาวะเนตสกิยังปาจิตติยังโยปนาภิกขุอัญญาติกายภิกุนิยาหัตถโวกีวรังปะติงกันนียอัญญทราปาริวัตคาเนตสกิยังปาจิตติยังโยปนาภิกขุอัญญาตะคังกะหะปติงวะหะปะตานิวะกีวะรังวิญญาเปยยอัญญทรัสมยานิสุกิยังปาจิตติยังตถายังสมโยอาินะกีวะโรวาโอติภิกขุนณตา วโรวายังตถาสมัยโย ตัณเจอัญญาตโกกหปติวาจกหปตานีวาบะหูหิคิวเรหิอภิหธาธงะวารยะสันตรุตระปรมันเตนติกุณาตโตจีวัรังสาดิตัมบังตโตเจอุตริงสาดิยยานิสกิยังปาจิติยังภิกุงปเนวะอุดิตะอัญญาตักรตังกหปฏิวัจงก็หปตานิยาวังคีวระเจตาปนังอุปขะตังโหติอิมินาจีวราเจตาปเนนักีวะรังเกตาเปตวาอิทันนามังภิกุงคีวเรนะอชาเดศามี ตัตระเจโซภิกขุอุเบอปวาริโตอุปังกวิตวาจีวะเรวิกปังอาปเจยะสาทุกบตมังอาจิตมะมินาจีระเจตาปเนนะเอวะรูปังวาเฮวะรูปังวาจีวรังเขตาเปตวาอัชาเดหิติกันลยานักกามิตังอุปาดายานิตกิยังปาจิตติยังภิกขุปนิวะอุดิตะอุปินังัญญาตกานังกหาปตีนังวากหะปตานีนังวาปเจกะจีระเจตาปนาอุปคตาอนเต อิเมหิมายังปเจกัีวราเกตาปเนหิปเจกัีวรานิเกตาเปตระอิธนนามังพิกุมกิวเรหิอจชาเดตามาเดตระเจโซปิขุปุเบอปวาริโตอุปสังกมิตวาจีวเรวิกปังอาปเจยะธาตุวะตังอายัตมันโตอิเมหิปเจกัีวราเกตาปเนหิ เอวะรูปังวาเอวะรูปังวาจีวาราังเจตาเปตตาอชาเดธาอุโภวะสันตาเอเกนาติกัลยาณก,กัมมิตังอุปาดายานิตกิยังปาจิติยัง พิฆุงเปเนมะอุดิตาราชาวะราชาภูกวาบราหมันนวะกับปติโกวาดูเตนะกีวรัเกตาปนังเปห็นไมยาอิมินากีวรัเกตาปเนนะกีวรังเกตาเปตวาอิทัณนามังพิฆุงกีวะเรนะอาชาเดหเตโสเจดูโตตังพิฆุงอุปสังกิมิตวาเอวังวัเดียะอิดังโคพันเตอายตอายตสันตังอุดิตากีวะรัเกตาปนังอาภะตังปะปิงกันนาตุอายมากีวะรัเกตาปนันเต เตนะพิกุณาโซดูโตเอวะมัสสวจนิโยนาโคมายังอาบุโซกีวรัเจตาปนางปัตตังันนามะกีวะรันจัโคมายังปัตตังยันนามะกะเลนะกับปิยันติโซเจดูโตตังทิคุงเอบังเวตัยยาอธิปนาเยสมันโตโคจิเวยามัจจะการโรติกีวรติเกนะพิกเวพิกุนาเวยามัจจะการโรนินดิตตัมโบอารามิโกวาอุปาตะโกวาเอโซโคอาบุโซพิกุนางเวยามัจจะการโรติ โซเจดูโตตังเวียบาจักกะรังสัญญาเปตตว่าตังพิกุลอุปสรรคกมิตตว์อีวังวันเดียยังโคพันเตอาเยจมากเวียบาจักกรังดีศิสัญญาโตโซมายาอุปสรรคกรมตุอาเยจมากอาเลนะอีวะเรนะอีวะเรนะตังอัชาเดสตติ กีวัติเกณภิกเวภิกุณาเวยาเมตตาโรอุปังฌกมิตว่านิวิติขตุงโจเดตัมโบสาเรตัมโบอโทเมอาบุโสกีวเรนาเติดวิติขตุงโจรดยะมาโนสารรยะมาโนตังกีวังอภินิพธาเดยาอิเจตังกุสลังโนเจภินิพธาเดยะ จตุขตุงปัญจักขตุงชักขตุปรมังตุนนี้โเตนะอุดิตสากผาตัมบังจตุขตุงปัญจักขตุงชักขตุปรมังตุนนี้โอโตอุดิตสาติภามาโนตังกีวรังอภินิพาเดยะอิเจตังกุสลังโนเจอภินิพาเดยะตโตเจอุตริงวายะมะมาโนตังกีวรังอภินิพาเดยะ อิตะกิยังปาจิติยังโนเจอภินิพันเดยยยตัจสกิวรเชตาปนังอภัตตังตัทธะสามังวากัตะบังดูโตวาปาเหตัมโบยังโคตุเมอายตมันโตภิกขุงอุดิตะกิวรเจตาปนังปหินไมธานาตันตัทธภิกุโนกินจิอัตถังอนุโพติยุจันตายตมันโตสกังมาโบสกังวินัสิอยังตัทธะอามิจิอีวาระวังโกปธรรมโม